พ่อนี่ไงลูกพลัมน่ะ
ลูกไอ้อะไรไอ้เลคคารินอะไรนั่นเหรอ
มันมีลูกฟิกลูกพลัม เออเดี๋ยวซื้อลูกพลัม
ส่วนใหญ่เป็นอาหารแล้วก็ไม่ค่อย ผลไม้
แล้วพ่อก็ไปเลือกผักจะเอาอันไหน ซื้อแบบนี้มันจะ ได้เยอะกว่ามันถูกกว่าที่ห้าง
นี่กินสดได้
เอาได้อะไรมาบ้างอ่ะ
นี่แล้วอันนี้ได้ผักชี ผักชี <laughs> เอาไว้ออก
เอาไว้กินกับอ่อมเหรอ
เอาไว้กินอะไร อันนี้กินกับ ไว้กินกับป่นอันนี้ผักกาด หิน เออ นี่ผักกาดหินบ้านเรา
<laughs>
ไว้กินกับอันนี้เนาะ ผักชีไทยเนี่ยผักชีไทย ผักชีเราอ่ะ อันนี้ผักกาด
ผักกาดหรือเปล่าไว้กินสด
ผักกาด ผักกาดเบา กินกับเนื้อนะ คะน้าเอ้ยไอ้นี่กวางตุ้งนะ
อันนี้เขาเรียกบล็อกชอยอ่ะเออผักกวางตุ้งจีนใช่ไหม
กวางตุ้งกวางตุ้ง แล้วก็นี่ อันนี้
อันนี้สุกินี่สุกินี่มีหลายสี
เป็น ซูกินี่ก็เหมื อนพวกแตงนั่นแหละ เอาก่อนขายเป็นแพ็คเลยไหมเนี่ย
อ่า
อันนี้เป็นลูก
เขาขายเป็นกิโล
ไม่ใช่เป็นนั่น มันอยู่ในกล่อง
อ่าเดี๋ยวถามให้ครับ
คือถ้าได้เราผสมกันได้ไหมเนี่ยไอ้สีดำสีนี้ลูกอันนี้มะเขือเทศไหม
ใช่ครับ
เนาะ ทำไมเป็นสีเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันมันคงหลายพันมั้ง
เพราะอยากได้แบบ แปลกๆแบบนี้เอา
พ่อจะเอาอันไหนนะ
อันเดียวกัน
ใช่ใช่ก็เอารวมกัน
หรือจะได้รวม
เดี๋ยวพ่อถามราคานะ
No extra crumbs, I mean. I was slinging one back, sorry. 15?
15
Yeah.
1 kilo.
Yeah. So $2 for
$2, yeah, for one, yeah.
Yeah.
ครับ
เนี่ย
พ่อเอาไหน
เอาเดี๋ยว
Yeah, we have one tray of this.
Yeah.
Which one do you want, Dad?
ตัวนี้
And this one, yeah, this one all together.
แล้วนั่นแหละไอ้ตัวนั้นน่ะอัน เดียวกัน ไหม
Oh, this one as well, yeah.
Okay.
เขาขายลูกละเลยเหรอ
ลูกละ
2 ดอลนะเลย
เออ
เออได้ อันนี้มันสับ
หนักไหมเดี๋ยวถือให้ มานี่พ่อถืออันเนี้ย เดี๋ยวเอ็กจะถือถุงนั้นให้ <laughs> หนักเลย มีผักกินแล้วไม่ต้องไปซื้อในห้างแล้ว เขาเรียกมะเดื่อเพิ่งรู้นะเนี่ย เพราะว่าที่นี่เขาเรียกฟิก
มะเดื่อ FIG
พ่อเก่งนะเนี่ย ถามราคาซื้อได้
ก็บอกให้เขาเอารวม
ก็สวยดีต้นไม้ร้านต้นไม้ก็ทำ น่ารักเลยอันนี้ทางเข้าห้องน้ำนะ
เขาปลูกอย่างนี้ได้เยอะ ทำสวนอย่างนี้ ขยายให้ใหญ่เหมือนบ้านเราอ่ะ
ชอบไหม
ยี่สิบ
อ้าวเหรอ ชื่อต้นยี่เข่งนี่ไงผัก ถ้าอยากได้อะไร พ่อหลีกทางเขาหน่อย
ที่คือ
กล้วยด่างนะครับ เอาต้นไหน
ไม่ค่อยมีบ้านเรามีแล้ว มีสีผสมสีอย่างนี้ยังไม่มี ต้นไม้เยอะพอดีเดินเข้ามาในโซนของกุหลาบ มีแต่สีสวยๆอันนี้เขาตัดแต่ง เขาตัดต้นเพื่อจะให้มันแตกใหม่ไม่ให้มันเลื้อย ต้นนี้ตอนนี้พ่อกำลังจะเลือกหาพันธุ์สวยๆไปขยายที่บ้าน
พูดดังๆสิ
ไม่ให้มันล้มอ่ะ
อ่า
กันไม่ให้มันล้มด้วยแล้วก็ดูเป็นระเบียบด้วย
กันล้มกันลม
ต้นละ200 กว่าบาทโอ้ต้นแก้วของอู โอ้ไอ้นี่ <laughs> ที่อูที่ปลูกไว้ของอูเอาเม็ดมาเพาะเนี่ยต้นสูงสูงกว่านี้อีก พ่อกำลังเพาะอยู่ เพาะไว้อยู่ที่บ้านกลับไปก็คงจะได้ลงดินลงกระถางแบบนี้ นี่มาดูเห็นแล้ว หลากๆต้นไม้หลากหลายดูรูปแบบการจัด จะเป็นไอเดีย อย่างนี้เลยนะพ่อจะเอาไปทำอยู่ที่บ้าน เนี่ยดูที่เนี่ย พวกนี้ เขาจัดได้ดี นะ มัน นี่ต้นพวกนี้บ้านเรามีอยู่ นะ เขาเรียกว่าต้น ผู้ละหงก็มีต้นชบาเนี่ยชบา ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร
Hibiscus
นี่นะ นี่เป็นพวกกุหลาบหินอย่างนี้ เห็นไหม
Please remember to keep 1.5 metres between yourself and others.
วันนี้พาพ่อกับแม่มาเดินออกกำลังกายที่ Queenscliff นะครับ อยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ ขับรถมาประมาณ
นี่กำลังตั้งเวลา
15 นาที
เดินนะเดี๋ยวจะให้ดูนะ
เอาตั้งเวลาเอาก็
แล้วกี่กิโล
ชอบมาตกปลาแถวๆนี้จะเห็นได้ว่าคนตกปลาค่อนข้างเยอะเนาะ ปกติ ผมเองก็มาตกปลาที่นี่บ่อยเพราะว่าใกล้บ้าน ตอนสมัยอยู่เมลเบิร์นก็มาตกบ่อยเหมือนกัน ผ่อนคลาย ตกปลา เอ้ามีคนได้ปลาหรือเปล่าเอาดูซิตรงนั้นเหมือนจะมีคนได้ปลาหรือเปล่า อุ้ยได้ปลาตัวใหญ่ด้วย ปลาปลากระเป้าเหรอ <laughs> ปลาปลากระเป้าตัวใหญ่เลย เนี่ยแหละก็เอ็กมาตกปลาตรงนี้แหละมันมีที่นั่งแบบว่า สะดวกสบายแล้วก็มันได้ปลาเคยตกได้เยอะไงแถวเนี้ย
เดินชายหาดอ่ะ ใช่ไหม
ครับ ไปทางขวา
โอ้เรืออะไรเนี่ย
อันนี้เรือข้ามจากฝั่ง Queenscliff ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไป Mornington Peninsula หรือที่ Sorrento ครับ
ดูเรือ
ตอนนี้เราอยู่ Queenscliff นะครับ ตรงนั้นก็เป็นท่าเรือSea Ferries Terminal ที่วิ่งจาก Queenscliff ไป Sorrento อีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งเป็นฝั่ง Mornington Peninsula ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมง เอารถใส่เข้าไปได้ด้วย ถ้าวันที่อากาศดีๆ มันก็จะเห็นวิวอย่างเงี้ย แล้วก็เห็น ฝั่งตรงข้ามด้วย ใครที่ยังไม่เคยมาเมลเบิร์นหรือจีลองอะไรเงี้ย ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่อยากให้มาเยี่ยมชมกันเนาะ ตรงนี้ก็เป็นประภาคารของ Queenscliff นะ ทางนู้น ไอ้ตรงเนี้ยมัน น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเป็น Mornington Peninsula ที่เราเคยไปสมัยก่อนอะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยอะเพราะว่า Port Phillip Bay ก็คือเป็นอ่าวของเมลเบิร์นมันจะมีทางออกทางแคบๆอ่ะซึ่งมัน
เอา เรือ
แค่เนี้ยเอง
ตลอด
ใช่ พวกเรือขนสินค้ามันก็จะเข้าผ่านทางนี้แหละ
แล้วไม่ใช่
เข้าไปพอร์ตเมลเบิร์น
ใช่
ใช่ใช่
ประภาคาร
แถวๆนั้นแหละครับ
อ่า
ตอนนี้กำลังเดินอยู่ในตัวQueens Cliff Town นะครับ ก็เป็นพวกร้านกาแฟ ร้านอาหาร ผับอะไรอย่างเงี้ย วันนี้เงียบมากเพราะว่า มันเป็นวันอาทิตย์ก็ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะ คนก็กลับ ในเมืองกลับเมลเบิร์นไปหมดแล้วแต่ปกติตรงเนี้ย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมาก เพราะว่าคนเมลเบิร์นชอบมาเที่ยวเยอะ เป็น สถานที่ ที่เที่ยวเก่าแก่ของคนเมลเบิร์นว่างั้นเถอะ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เหรอไม่ได้อ่าน
Swan Bay
วันเว
ตรงนี้มัน
อาวอนเว
เป็นเหมือน จุด ที่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยแบบว่า
จุดทหารห้ามเข้า
เน เนอร์เซอรี่ของสัตว์น้ำอ่ะ
อ๋อ
เป็นเพาะพันธุ์สัตว์
ขยายอนุรัก
ที่เพาะพันธุ์
น้ำ
ษ์เพาะพันธุ์ปลา
ขยาย
เออ
ที่บ้านถนนก็ทำแบบนี้ ก็กำลังจะทำเป็นศูนย์อนุรักษ์เขาก็เลยปลามาปล่อยเป็นล้านๆอ่ะ
เพราะว่าเขาห้ามตกปลานะข้างในอ่ะ
อืม
แล้วมันมีช่องทางเข้าออกทางเดียว สู่มหาสมุทร แล้วมันก็เป็นแบบตื้น
ข้างนอกเขาตกได้ใช่ไหม
ๆแต่ข้างนอกตกได้ข้างในตกไม่ได้